มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel PPS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแมปออยแบบ6คนนะฮเล่นกันแบบ FFA ครับผมมาในเปิดประตูปิดประตู ปิดประตูให้หมดเลยโอ้ยมาดาวเทียมครับรมานี่ยมานี้ยเนี้นอยาปป่าไปกระ่ากับเขา<ม>อย่าเดี่ยวหารเรื่องไปดูดิขอดูหน่อยดิไม่ปิดบ้านขอดูหน่อยดิแน่แค่ไหนวะบ้านไม่ปิดเลยเหรอ Chinese? We are armed. all minor and air. Unit ready. All miner under ready. Building. Unit ready. Low power. Oh. United. New construction options. Unit lost. Cutting ready. Unit ready. Mission. Unit ready. Unit ready. Building Unit ready. Moving. Ready, Unit ready. Yingman Yingman. Construction complete. Ready, Unit ready. Yingman. Unit lost. Building. Infiltrate. Ready. Building. New technology acquired. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานีก่อนลงต้นมาก่อนแปลงล่างฐานาล好吗ไปไฟฟ้าครับ

มึงจะเอาฐานคนมึงหรอกมึงก็เลยยังรอดอยู่เพื่อน <Unit ready. S 2> มานึ่งไปวงรถมา ลงรถเชี่ยขี่รอบมาต้องสู้เท่านี้แหละอเท่าที่มี้อเท่าที่มี Let's clear the area. Yeah, Unit ready. Select target. Unit lost. Training. Unit ready. Building. Unit lost. Unit armor. Oh, new rally point. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Construction complete. มงมามงมามา,มาเรียบร้อยขอดูหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลงซ่อมขายไปลงที่เก้ามาไว้แล้วเดี๋ยวไปปิดบัญชีมันเลยโอเคไปไปไปปิดบัญชีมันก่อนเดี๋ยวแม่งมาป่วนกูอีก Our base is under attack. Yeah, meh. Ma. Mangma. Building. Unit lost. Unit ready. Spy plane. Mangma. Unit lost. Unit ready. Building. Mangma. Unit ma. ma. ready. Construction complete. Ball player. MCV reporting here on removing construction. Building. Can buy. โ <Building>. อ้ยนี่ยังไม่ได้เปิดแมปเลยนะเนี่ยทำไงดีวะนี่แล้วกัน <Unit S 2> ออกไป <Ready. S 2> ข้างหน้าหน่อย <complete>. ไปหายใจหายคอกันหน่อยเพื่อนต <c oughs> ารช็อตข้างหลังมา ฟอตข้างหลังโอ้ยี่อ่ม่งมามานี่ให้ว่องครับให้ว่องให้ว่องครับมึงโกนเตนนะ เอาหรอเอาเหรอพอเทปคิดว่าแน่หรอฮะคิดว่าแน่หรอโอ้ป่าดงดิบนี้เนี่ยเดี๋ยวเธอมึงโอ้อยเนี่ยแม่งโนดีชิบหายต้องตูมันต้องตูมัน Our base is under attack. Construction complete. Unit promoted. Building. Construction complete. Building. Construction complete. Building. Construction complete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 . Building. Construction complete. Unit lost. Our yeah. base is under attack. Sorry. Building. Unit lost. Cannot deploy here. Building. Unit ready. Building. Construction complete. Building. Select target. Unit promoted. Unit lost. unit lost bum unit bum unit lost unit ready airo unit ยังยังไม่ <coughs> <coughs> unit, <lost>. unit ready ลงซื้อ <coughs> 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 วงซื้อถูกการไฟเพิ่มฝั่งนู้นไม่สู้กับใครเลยนะฝั่งนู้นไม่สู้กับใครเลย,นนค,เลยคนบินก็ไม่ได้เยอะมากมาปมาปมาด b <Construction, S 2> มันจะถล่มแม่งให้หมดเลยทั้งสองทีมเลยไอ,มมอ,ยอ้สามยังอยู่อ๋อสามีแดงนี่ถึงต้งได้สปายหมดเลยนะออกขอันคนข้างน่ะ การไฟมาอีกเบอร์ห้าลุยไปไม่รอหรอกเราไม่ได้มีมาราย,ยาทขนาดนั้นอันนี้ไม่ต้องแล้ว มาครับมาครับโดนขนาบข้างไปเลยโดนขนาบข้างไปเลยขี่รอบเข้าซ้ายขวาหน้าตรงสารอยู่หายเออเอาสิวะเอาสิเอาสิ เอาเอา,เ,อาเขาสู้อยู่ครับ <Construction S 1> เขาสู้อยู่สู้เอาเรื่องเลยสู <Building. Unit. S 1> 3, ้เอาเรื่องเลยไอสามมนดึงยูนิตมันกลับแล้วนะ <Construction. S 1> มันเก็บไว้สู้ต่อครับมันจะให้ผมเป็นคนเก็บ <Building. S 1> ผมเดาทามันออกเ <Building. S 1> Unit lost. Unit ready. Building. <açıl lengths> unit lost. Unit ready. <heartening> uh, unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit lost money, unit promoted, unit ready. Oh, my unit lost, unit promoted, building, unit promoted, construction complete, unit promoted, unit lost, unit ready, building. Ma. ล่วงหมดอะมาคีลออเพียวๆแบบนั้นนะเพื่อนมาคีลออเพียวๆแบบนั้นล่วงหมดนะพูดไม่ฟังว่ะพูดไม่ฟังว่ะพูดไม่ฟังว่ะพูดไม่ฟังอะเนี่ยเห็นไหมผลเป็นไงดูสิ Unit <imples> <imples> ready. Construction complete. Unit lost. Our base is under attack. Unit ready. Construction complete. Unit lost. Here. Cannot deploy here. Unit ready. Unit lost. Hm. Tauber deck, eh? Building. Unit lost. ช้าไปเพื่อนอืมเข้าไปดแดกซะไปนู่นไม่ต้องหยุดยิงไม่ต้องหยุดยิงอ้าไปเลยยิงตรงไปยิงตรงไปมานี่มาเพื่อนออกคีรบไม่ได้เลยครับเพื่อน ไปไหนนะเพื่อนไปครับดูมันมาไอ้นักแคมป์นี่เป็นผู้ชมอย่างเดียวเลยนะ เอาไปกินปะนิวเคลียร์มันบอกว่าบลูนอนเ้ยบูหลับบลูหลับบลูหลับครับเข้าไปเลย ออกไปเลยเออไปไปมังมาไปไหนเพื่อนลุยมันเบอร์ห้าเบอร์ห้าลุยมัน ลุยมัน <laughs> <laughs> นักแคมป์เป็นไงฮะเตือนหลายครั้งไม่ฟังอย่าแคมป์นะทีหลังอะ่ะห้ามแคมป์เพื่อนห้ามแคมป์จ <laughs> ำไว <laughs> อ้อย่าแคมป์อย่าแคมป์ไฟหมดแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมดแบตเตอรี่ <laughs> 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 เก็บฐานไฟไม่ไห้หมดเลยฝอยกี่รอบกูนัก มามาไม่กดยอมแพ้วพาะเกียดยิงนะเนี่ยโอ้โหแม่งป้อมก็เยอะซะด้วยไปดูไปจางไหนเนี่ยป้อม,บบอมเยอะยอแบบเ,เ,เนี้ยใครเล่นให้มึงเห็ตุมาอย่าไปเลียนแบบเขาไนดะ้แม่งเล่นบ้าป่าปวดหวัวมันไม่ยอมกดยอมแพ้จริงว่ะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> <laughs> <fif you stay. laughs> you the yeah, oh man you're on the beat construction complete